สวัสดีครับ หนาวกันไหมครับพี่น้อง ยกมือฉายไฟกันหน่อยแล้ว ลมหนาวก็จะอยู่กับเราถึงพรุ่งนี้สายๆนะครับ จากโมเดลพยากรณ์ ก็น่าจะพรุ่งนี้ก็น่าจะเริ่มทยอยถอยทับกลับไปแล้วฮะ วันที่ 24 เป็นต้นไปอากาศก็จะเริ่มอุ่นขึ้นสำหรับภาคกลางภาคตะวันออก แต่ภาคเหนือและภาคอีสานบนก็ยังมี อากาศเย็นต่อเนื่องไปอีกเพราะว่าอยู่ด้านบนแล้วก็เป็นแนวรับลมหนาวของประเทศไทยนะฮะ ทั้งทางตะวันออกแล้วก็ลมที่พัดเสริมมาจาก ทางประเทศ พม่าด้วยนะครับแต่ก็จะไม่เยือกเหมือน2วันที่ผ่านมาครับ มีพี่น้องบางท่านถามกันมาเข้ามาว่า หนาวระลอกนี้จะมีอีกเมื่อไหร่ ก็ขอตอบเลย จะมีอีกชุดใหญ่ไฟกระพริบและคาดการณ์ว่า จะเย็นเป็นพิเศษกว่าระลอกนี้ ก็ตั้งแต่วันที่ 1 มกราคม 2564 นะครับ ดูเหมือนคนละปีแต่ก็อีกไม่กี่วันนะครับหรือก็หลัง ตั้งแต่คืนวันที่ 31 คือสิ้นปี 2563 พอดีนะครับก็จะมีมวลอากาศเย็นเข้ามาใหม่อีกครั้งหนึ่ง แต่นะครับพี่น้องแต่ว่าลักษณะเช่นนี้เดิมทีที่คิดว่าลมหนาวจะถอยช้ากว่านี้ก็คือวันที่ 24 ธันวาคมนะฮะปรากฏว่าพรุ่งนี้ก็เริ่มถอยหรือคืนนี้ก็เริ่มถอยกันแล้ว ดูคลิปก็จะเห็นนะฮะเส้นไอโซบาร์ขยับถอยออกไป ถอยขึ้นไปนะครับเกิดอะไรขึ้นนะครับอีทีนี้ก็ การกลับมาใหม่ <laughs> ก็เราก็มาประเมินท่าทีของพายุกันใหม่สิครับขณะนี้เป็นที่รับรู้กันดีอยู่แล้วว่าทางตะวันออกเฉียงใต้ของประเทศไทยหรือตรงช่วงปลายแหลมยวนนะฮะมีพายุโซนร้อนที่ชื่อว่า กรอวานนะฮะอันนี้เป็นภาษาถิ่นกัมพูชาหรือแปลว่ากวานนะฮะกระวานตามภาษาไทยนี่นะพี่น้อง ก็คือเครื่องเทศสมุนไพรนี่แหละครับ แม้ว่านาทีนี้พายุกรอวาญเขาได้อ่อนกำลังลงนะฮะ เป็น พายุระดับ2หรือพายุดีเปรสชั่นแล้วเนี่ย แต่ทิศทางที่แน่นอนก็คือเคลื่อนมาทางทิศตะวันตกไม่เปลี่ยนแปลงนะฮะ และคาดว่าก็จะเข้าอ่าวไทยเป็นลำดับต่อไปจากการคาดหมายของสำนักพยากรณ์ทุกๆสำนักทั่วโลกให้ความเห็นตรงกันว่าพายุกรอวาญเนี่ยก็จะมาโดนมวลอากาศเย็นหรือ ความกดอากาศสูงเนี่ยที่แผ่ลงมาปกคลุม ช่วงนี้ก็สอยทำลายโครงสร้างนะฮะจนมีสภาพไม่เป็นพายุหรืออ่อนกำลังลงเป็นเพียงหย่อมความกดอากาศต่ำธรรมดาธรรมดาฮะ แล้วก็จะอวสานหรือสิ้นสุดเส้นทางที่แค่ปลายแหลมยวนเท่านั้นเองตามที่พี่น้องเห็นในคลิปนะครับแต่ปรากฏว่า ดูภาพพี่น้องดูภาพถ่ายดาวเทียม ล่าสุดกันเลยนะครับของเมื่อ สายๆวันนี้วันที่ 22 ธันวาเนี่ยครับ วันนี้ครับพายุอ่อนกำลังลงไป ตอนนี้ครับอ่อนกำลังลงไปแล้วนะครับกลายเป็นหย่อมความกดอากาศต่ำนะฮะ ก็หลังการสลายตัวของพายุดีเปรสชันกรอวานนะฮะพิกัดก็อยู่ที่ 8.13 องศาเหนือแล้วก็ 110.331 องศาตะวันออกนะครับในทะเลจีนใต้ความเร็วลมใกล้ศูนย์กลางพายุก็ยังอยู่ในระดับดีเปรสชันอยู่นะครับพี่น้องตอนนี้ก็คือดูภาพด้วยนะครับคือ30 นอตความกดอากาศก็ 1,000 กับ 2 เฮกโตปาสคาลนะก็ถือยังมีความแรงที่จะสร้างฝนได้ มุ่งมาทางปลายแหลมยวนแล้วก็ เหมือนเดิมฮะและแม้ว่าจะเหลือเพียงเศษซากก็คงยังโซซัดโซเทเข้าอ่าวไทยเหมือนเดิมนะครับพี่น้องดูแล้วสิ่งที่ต้องเฝ้าระวังกันต่อไปสำหรับพี่น้องชาวใต้ดูเลยนะครับ พรุ่งนี้ครับวันที่ 23 ธันวาคม 2563 เนี่ยลมหนาวรอบนี้ถอยกลับไปไวนะครับดูเส้นไอโซบาร์ความกดสูงล่นห่างจากด้านล่างประเทศ ขึ้นไปเลยนะครับลักษณะเช่นนี้ก็จะทำให้หย่อม L หรือเศษซากพายุเนี่ยก็มีการสะสมพลังงานเพิ่มขึ้นในอ่าวไทย ได้นะครับเห็นไหมครับจากเดิมๆเป็นสีฟ้าแต่ก็เริ่มกลายเป็นม่วงๆนะครับเริ่มเป็นวงเป็นเกลียวฮะพี่น้องเห็นไหมฮะก่อนเคลื่อนขึ้นฝั่งแล้ว ลักษณะเช่นนี้ก็ จะเป็นอื่นไปไม่ได้ครับนอกจากจะมีฝนตกหนักได้ฮะจากเดิมทีคิดว่าจะเป็นหย่อมแอลธรรมดาไม่แรงเท่าไหร่นี่เห็นสีไหมครับเป็นเกลียวเฉยเลยก็เลยมาเตือนกันให้รับรู้ว่าให้พี่น้องบริเวณนี้เฝ้าระวังติดตามเพื่อความไม่ประมาทฮะ เพื่อความไม่ประมาทแล้วก็เพื่อความชิลๆแล้วก็ไม่ตื่นตระหนกตกใจด้วยนะครับก็คือบริเวณผมให้ดูเลย ชายฝั่งภาคใต้นะฮะ ฝั่งตะวันออกเนี่ยครับก็เริ่มตั้งแต่จังหวัดชุมพรเลยนะครับหลังสวนใช่ไหมครับน่ะพี่น้องสุราษฎร์ธานีอำเภอไหนฮะพี่น้องอยู่อำเภอไหนมั่งดูเอาเลยนะครับ ชัดๆครับ นครศรีธรรมราชนะครับลงมาใต้นิดนึงพัทลุงสงขลาและยะลานะครับพี่น้องชาวเรือควรเดินเรือด้วยความระมัดระวังด้วยช่วงวันที่ 23 ถึง 25 เนี่ยฮะ เรือเล็กๆก็ไม่ต้องออกจากฝั่งครับเพราะว่าช่วงฝนฟ้าคะนองมันก็มีสิทธิ์เป็นอันตรายได้ก็มาเตือนพี่น้องชาวใต้นะครับ พี่น้องชาวใต้ให้ระวังว่ามันพายุเนี่ยแม้ว่ามันจะ กลายมาเป็นหย่อมธรรมดาหรือเป็นเศษซากแล้วพอมันลงน้ำเนี่ยมันก็ทวีกำลังแรงขึ้นเราเพื่อความไม่ประมาทนะฮะเพราะดูโมเดลแล้วมันวันสองวันเนี่ยมันใกล้เคียงความจริงอยู่แล้วล่ะครับพี่น้องมันคงไม่เปลี่ยนไปกว่านี้แล้วก็เลยมาเตือนกัน สวัสดีครับ